พบกับสาวนาขาลุยคือเก่านะคะมื้อนี้สิพามากินบักม่วงแช่อิ่มที่เฮ็ดเองเนาะค่ะ กับแจ่วปลาร้าแซ่บๆเนาะค่ะ บักม่วงแช่อิ่มที่เฮ็ดไว้เนาะค่ะ สองกระปุก ว้าว เมนูยำมะม่วงแช่อิ่มนะคะ เป็นจังไดแน่ค่ะกับเมนูบักม่วงแช่อิ่มแจ่วปลาร้าเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะค่ะต้มน้ำตาลแช่อิ่มบักม่วงแซ่บๆนะคะ ก่อนจากกันก็มีกลอนที่แต่งเองมาฝากเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกยอดวิวในทุกคลิป ที่ดลจิตให้ทุกท่านกดไลค์หนู คลิปต่อไปคลิปอะไรหนูไม่รู้ แต่ตัวหนูชอบลงคลิปโปรดติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หนูนำเลยด้วยค่ะ บ๊ายบาย